เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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  น้องอะตอมน้องเมอร์ ยังไงลูก อะไรยังไงตะกี้พี่โอ๊ตเห็นนะ อะไรนะอะไรนะ เฮ้ย
ยัง
ขอเสียงนะเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรกันนะ วาย
ปฟกค่ะ
เขาบอกว่าเขาตะโกนมาบอกว่าเราแบบว่าเราเป็นแฟนกันเหรอ
แปรงฟัน แปรงฟัน
แปรงฟันกัน
เอาแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
แปรงฟันกัน
แปรงฟันแปรงฟันใช่ไหม
ปวดฟันกราม แปรงฟัน
อ๋อ
ก็เคยแปรงฟันให้ดูอยู่นะ
เฮ้ย
คือแปรงฟันกัน
คำแนะนำจากแปรงฟันกัน
เออ ยังไง
เอางี้
ทำไมฮะ
หนูมีคำถามเหมือนกัน
อ่า
คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะสงสัยเหมือนที่หนูสงสัย ว่า แต่ว่าหนูก็ยังไม่เคยถาม เฮ้ย เออหนูก็ยังไม่เคยถาม
อ่า
คือการที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาลงรูปหรือแบบลงคลิปวิดีโอใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็แบบว่า ใส่ แคปชั่น
เออ
ว่า 'cause you the one that I like
ว่า เฮ้ย
ไอตอนอ่านตอนแรกก็เอ๊ะ แต่สักพักหนึ่งก็เอ๊ะ เอ๊ะ2 ชั่วโมงถัดไปแล้วก็แบบเอ๊ะ หรือว่าอันนั้นคือประโยคบอกชอบ
ว้าว
หรือเขาอาจจะแค่ 'cause you the one that I like I can't deny
เอ๊ะ
ก็ไม่รู้
เออ
สาววายจะเป็นลมนะคะตอนนี้
ซบมาสิคะ ถ้าจะเป็นลมก็ซบมาสิคะ
เรายังเดินเข้าไปที่เดียวกันตอนนี้อีกไหม
เรียก
แป๊บนึงนะคะ
ฮาวายด้วยค่ะ
ใช่เพราะนะตอนนี้วนคือเหมือนฮาวาย
ไม่
เหมือน